แต่เมื่อวานครับท่านผู้ชมมีทั้งข่าวนะครับ ผมก็ถือว่าไม่ใช่ข่าวดีหรอกครับท่านผู้ชม ศาลรัฐธรรมนูญตีตกครับ คดีเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เอื้อนะครับ นะเอื้อ ชั้น 14 ครับพันตำรวจโทดรตีตกครับ นะ ตีตก ความผิดอยู่ไกลมากครับไม่มี เห็นหรือยังครับไอ้แก้วสันพวกมึงหน้าแตกหมดครับเมื่อวานเนี่ย <laughs> ฟ้าลงที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ แต่ไปโชว์โง่ที่ปปชนะครับ นะมึงทำไมไม่ไปตามที่ศาลรัฐธรรมนูญบ้างล่ะครับพวกมึงจะได้เอาปิ๊บคุมหัวครับท่านผู้ชม นะเห็นหรือยังครับ อย่างที่ท่านทักษิณบอกล่ะครับหมาอยู่ส่วนหมาครับคนอยู่ส่วนคน นะครับใครเป็นหมามึงก็นะครับ นะส่องกระจกดูครับว่าใครเป็นหมากี่ตัวครับ เมื่อวานนี้ครับ ท่านบอกว่าหมาอยู่ส่วนหมาคนอยู่ส่วนคน นะครับท่านจะทำงานเพื่อแก้ปัญหาพลิกแผ่นดินครับให้คนไทยเนี่ยไม่มีคนจนอีกแล้วครับ นะให้ไม่มีคนจน เพราะว่า ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่ไปอยู่ต่างประเทศมานานครับ นะ แล้วก็มีประสบการณ์มีตำนานในประเทศแล้วครับที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้หายจากความยากจนนะครับแต่ก็เวลามันก็สั้นครับท่านผู้ชมทำไงได้ล่ะพวกที่มันนะครับอิจฉาริษยาพวกที่มันเสียผลประโยชน์นะครับนะ เห็นหรือยังครับศาลรัฐธรรมนูญก็ตีตกแล้วครับ คดีร้องต่างๆครับนะคดีคำร้องต่างๆตีตกหมดแล้ว นะครับชั้น14ไม่ได้เอื้อครับแล้วพวกมึงจะเดินยังไงล่ะครับท่านผู้ชมศาลรัฐธรรมนูญดักแล้วครับนี่แหละครับนะสิ่งที่ ช่องแดงสามวานะครับพยายามที่จะชี้ให้เห็นนะครับว่า ผมถึงบอกว่าศาลพวกศาลรัฐธรรมนูญนะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาเนี่ยนะครับ เป็นองค์กรอิสระครับท่านผู้ชม นะผมเชื่อว่า พวกเขาต้องฟังครับ ต้องติดตามครับช่องแดงสามวาผมเชื่ออย่างนั้นนะ เพราะว่า สังคมเนี่ย เขารู้เท่าทันหมดแล้วครับว่าคุณทำเพื่อใครครับ และประเทศชาติได้อะไร นะคุณต้องถามสิครับ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นปช กกตครับคุณต้องถาม คนที่เขาเลือกพรรคการเมืองนั้นมาครับ นะ พรรคการเมืองนั้นก็คือพรรคเพื่อไทยไงครับ นะคุณต้องถามคนพวกนั้นด้วยไม่ใช่ว่าคุณหลับหูหลับตาครับ นะตัดสินมั่วนะครับ ประเทศชาติจะชิบหายยังไงกูไม่สนอย่างที่ผ่านมา ประเทศชาติไม่ใช่ของพวกคุณคนเดียวนะต้องเข้าใจนะของผมด้วยของคน ที่เขาเลือกพรรคการเมืองมาด้วยครับ นะคุณเอาอำนาจอะไรครับมาตัดสินอำนาจของประชาชนผมถามหน่อยมันไม่มีนะครับในกฎหมายเพราะว่าประเทศไทยปกครอง กฎหมายเป็นลายลักษณ์อักษรครับเป็นลายลักษณ์อักษร มันไม่มีเขียนไว้ก็แสดงว่านะครับ ที่คุณทำไปมันโมฆะทั้งหมดนะครับคุณไม่มีอำนาจไงครับ อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นะครับ ที่ผ่านมาครับ นะที่ผ่านมาเห็นได้ยังครับ ผัดกับข้าวออกทีวีอย่างนี้นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญคุณมีสิทธิ์อะไรไปตัดสินไปล้มรัฐบาลของพี่น้องที่เขาเลือกมา233เสียงรัฐบาลท่านสมัครสุนทรเวชผมถามหน่อย นะ คุณมีสิทธิ์อะไรมีอำนาจอะไรครับ บ้านเมืองก็เละเทะครับจึงถึงขั้นรัฐประหารเห็นไหมก็เพราะว่าพวกคุณเป็นเชื้อไง นะครับ พวกคุณต้องนะครับต้องสำเนียดนะครับ กินเงินเดือนภาษีประชาชนครับคุณอย่าเนรคุณกับประชาชนครับ เพราะพวกคุณไม่ใช่เทวดาไงครับ นะ คุณทำไมต้องนะครับมาใหญ่กว่าประชาชนครับ ถ้าคุณใหญ่กว่าประชาชนนะครับคุณก็อย่ากินเงินเดือนภาษีประชาชนครับ นะไปกินเงินเดือนส่วนตัวกินเงินเดือนส่วนตัวของพวกคุณครับ นะคุณอย่าทรยศหักหลังต่อประชาชนนะครับ เพราะพวกคุณนะครับเป็นส่วนเป็นหัวเชื้อครับ ให้พวกนะครับปัญญาอ่อนเมื่อวานออกมานะครับ ถ้าพวกคุณไม่เป็นหัวเชื้อให้มันนะครับไม่ยอมรับ โดยเฉพาะโอดูสิครับคำร้องนะขัดแข้งขัดขาทั้งนั้นเลยครับ ผมถึงบอกว่าองค์กรพวกนี้ไม่ควรมีครับไม่ควรมีครับ มีมันก็เป็นอาชีพนักร้องไงครับที่มันจะทำมาหาแดก นะเดี๋ยวก็ร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้ครับ นะประชาชนบางครั้งเขาไม่มีข้อมูลข่าวสารเขาก็นะครับ วิตกกังวลนะครับนะทำให้ประชาชนเนี่ย นะครับนะที่เขารักเพื่อไทยอย่างนี้เขาก็วิตกกังวลนะครับว่าโอ้จะโดนยุบอีกแล้วจะโดนยุบอีกแล้วครับ นะ พวกคุณต้องสำนึกนะครับ ประเทศนี้ไม่ใช่ของคุณคนเดียวนะที่คุณจะต้องมาใหญ่กว่าประชาชนครับ นะคุณต้องรอดิครับให้เขาบริหารประเทศไปครบเทอมครับ นะแล้วมีการเลือกตั้งใหม่ไม่ใช่ว่าล้มรัฐบาลแล้วจะเอารถถังเข้ามา เหมือนที่ผ่านๆมาครับนะคุณไปทำได้ยังไงอย่างเซตาอย่างนี้นะ ผมถามนะครับศาลรัฐธรรมนูญ <laughs> นะคุณรับใบสั่งใครมาครับบ้านป่าหรือเปล่านะผมสงสัยได้นะ คุณรับใบสั่งบ้านป่ามาหรือเปล่าเพราะว่าบ้านป่าแต่งตั้งคุณมาไง นะครับสังคมก็สงสัยไง ว่าคุณทำได้ยังไงครับเศรษฐานี่ครับ แต่งตั้งคนมาทำงานครับ ย้ายก็โดนยิ่งลักษณ์ย้ายถวิลเปลี่ยนสี พวกคุณก็ปลดเขาอ่ะแต่งตั้งนะครับ พิชิตชื่นบานมาพวกคุณก็ปลดเขาอีก นะครับ ก็แสดงว่านะครับการเลือกตั้งของประชาชนไม่มีความหมายอะไรเลยหรือครับ นะประชาชนเขาเลือกพรรคการเมืองที่เขารักพรรคที่เขาชอบ นักการเมืองที่เขาศรัทธานี่แสดงว่าไม่มีความหมายเลยเลย นะครับมันผิดกับหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ หลักปกครองในระบอบประชาธิปไตยต้องยึดเสียงส่วนใหญ่
To the groups that
เสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่า4 ใน 5นะครับ2 ใน 7 2 ใน 5อย่างมันไม่ใช่นะครับ มันต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศครับ นะ ศาลรัฐธรรมนูญต้องนะครับ นะอย่ามายุ่งดีกว่าครับคุณไปเรื่องกฎหมายดีกว่าครับหน้าที่คุณเนี่ยไปสิครับเรื่องกฎหมาย นะครับนะทำมติสองชั้นได้ยังไงคุณไปสั่งหน่อยสิครับ นะเวลารัฐธรรมนูญปี50ครับปี60นะ พวกคุณก็ทำมตินะประชามติครั้งเดียว นะทำไมถึงสองมาตรฐานศาลรัฐธรรมนูญต้องดูตรงนี้ครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยมันขัดแย้งนะครับมันสองมาตรฐานหรือเปล่า สภาเห็นไหมครับ นะสภาผู้แทนก็เอาอย่างเอาชั้นเดียวแต่สภาวุฒิก็เอาสองชั้นอย่างนั้นคุณไม่ต้องไปยุ่งกับตัวนั้น นะครับ นะมันมีพรรคการเมืองอนุรักษ์รัฐธรรมนูญก็มีครับ พรรคภูมิใจไทยเห็นหรือยังครับ นะมันใช้ได้หรือพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ นั่นคือครับ ผมถึงบอกว่าพรรคการเมืองไหนค้านแก้ไขรัฐธรรมนูญครับคุณเพ่งเล็งได้เลยครับพี่น้องครับ นะอย่ามาถามผมอีกเพ่งเล็งได้เลยว่าพรรคการเมืองนั้นเนี่ย มาหาแดกอย่างเดียวครับไม่เคยที่จะคิดมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรอกครับ นะมีแต่ใบกัญชาใบกระท่อมทั้งนั้นแหละครับอยู่ในนั้นนะแล้วพี่น้องจะได้อะไรครับ นะเขาเข้ามาเห็นไหมครับ นะพรรค บ้านป่า นะครับที่บอกว่าค่าแรง425ครับข้าวนะครับ ข้าวเกียนละ 20,000 นะครับ ปริญญาตรีได้ 25,000 ได้ไหมล่ะครับมันไม่ทำอะไรสักอย่างไง นะครับมันไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่ต้องการนะครับ นะคือมันเป็นพรรคเฉพาะกิจเนี่ยครับนะเขาเข้ามาเพื่อนะครับ เพื่อมารักษาผลประโยชน์พวกเขาอย่างเดียวครับ เขาไม่ได้สนใจนะว่าประชาชนพี่น้องจะเป็นไม่เหมือนกับไทยไม่เหมือนกับพรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชม นะเห็นภาพหรือยังครับศาลรัฐธรรมนูญคุณต้องไปนะครับ ต้องไปยุ่งกับศาล รัฐธรรมนูญครับ นะ นั่นคือหน้าที่ของพวกคุณนะครับ ไอ้เรื่องฝ่ายบริหารก็ให้เขาทำงานไปครับ คุณฝ่ายตุลาการคุณก็ทำงานไป ผมถามหน่อยว่ารัฐธรรมนูญเป็นแบบนี้เนี่ย คุณมานั่งทับได้ยังไงศาลรัฐธรรมนูญนะ คุณมานั่งทับได้ยังไงล่ะครับ คุณต้องแก้ให้มันเป็นประชาธิปไตยครับ ตอนนี้บ้านเมืองมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ในยุคประยุทธ์ประวิตรอยู่เนี่ย คุณจะทำยังไงเรื่องของคุณ แต่ในยุคนี้เนี่ย คุณต้องดูสิครับ ว่าความต้องการของประชาชนของพรรคการเมืองประชาชนเลือกมาเขาต้องการอะไร คุณต้องสนับสนุนเขา ไม่ใช่ว่าไปขัดขวางเขาครับ เห็นไหม สวเลือกตั้งกันเองเนี่ยได้ยังไงครับ มาตีตกแล้วครับท่านผู้ชม ไม่เอา จะเอาสองชั้นครับ นะ อย่างนี้มันสองมาตรฐานไหมศาลรัฐธรรมนูญ เอาไปตีความหน่อยครับสองมาตรฐานไหม แต่เวลาให้ประชาชนรับครับ รับไปก่อน รับไปก่อนค่อยแก้ทีหลังครับ นะ รับไปก่อนค่อยแก้ทีหลัง ถ้าไม่รับเดี๋ยวประยุทธ์ประวิตรจะเอารัฐธรรมนูญฉบับที่มันเผด็จการมากกว่านี้มาใช้ครับ และจะไม่ได้เลือกตั้ง เห็นหรือยังครับ แต่เวลานะครับ สภาผู้แทนตัวแทนของประชาชนจะแก้ มึงก็บอกว่านะครับ นะ ต้องสองชั้นครับ ต้องสองชั้น เห็นหรือยัง ประเทศชาติเสียโอกาสไปอีกแล้วครับท่านผู้ชม 180 วันนะครับ เพราะว่ามติของสวนะครับ สวผีเลือกตั้งมาครับ สวเลือกกันเองครับ นะ ที่มันนะครับ มีมติสองชั้นครับ แต่สภาผู้แทนราษฎรนะครับ มีมติให้ชั้นเดียวเหมือนกับการทำประชามติรับรัฐธรรมนูญปี 60 ครั้งแรกครับท่านผู้ชม